ทีนี้ถ้าเรามาพิจารณาอย่างข้อนี้ อย่างโครงสร้างข้อนี้ ถ้าสังเกต เราเล่นคณิตศาสตร์ต้องหัดสังเกต ดูถ้าสามารถปรับโครงสร้างเล่นได้เขาจะปรับให้เหลือน้อยที่สุด ถึงบอกว่า เราจะต้องหัดหา ข้อสังเกตให้ได้ ถ้ามองแว็บแรกๆจะเห็นว่ามีเพียงแค่ อันนี้เหมือนกันนี่ เหมือนกันอันนี้ก็ x กำลังสองลบหนึ่ง x กำลังสองหนึ่งกำลังสอง พอเห็นตรงนี้ มองโครงสร้างเอาโครงสร้างมาเล่น ปรับให้รูปอย่างง่ายถ้าเราให้นี้เป็น a มันจะกลายเป็นโครงสร้าง a บวก b ส่วนด้วย a ลบ b บวก a ลบ b ส่วนด้วย a บวก b กลายเป็นโครงสร้างง่ายๆเสร็จแล้ว a คืออะไร b คืออะไรคือเราต้องรู้ถ้าเรามองในลักษณะนี้ เราอาจจะมองเป็นในคือในลักษณะของอะไร อ๋อเศษส่วนธรรมดา a ส่วน b บวก c ส่วน d พอมองตรงนี้ปั๊บนี่คือคูณเข้าสู่โครงสร้าง a บวก b กำลังสอง นี่คูณกันก็ a ลบ b กำลังสอง จากโครงสร้างนี้เราสามารถจับออกมาก็คืออะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก2 ab นี่คูณ บวกกับตรงนี้คูณก็เป็นอะไร a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2ab มันก็ไปของมันนี้ส่วนด้วย ab cd ส่วนด้วย a ลบ b a บวก b ก็กลายเป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองแต่ ตัวส่วนอย่าลืมมันเป็นเศษส่วน ปกติมันจะทอนได้ เราอาจจะละทิ้งอันนี้คือเราต้องอ่านให้บ่อยๆที่จริงเราจะทำสำเร็จก็ได้ คือเราต้องคำนึงถึงนี้อ๋อมันจะตัดกันได้อีกไหม เนี่ยคือจากโครงสร้างพอมาถึงตรงนี้ปั๊บจะเห็นว่านี้ ตัดได้เอากลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น 2 2 a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ได้ส่วนด้วย a ลบ b คูณ a บวก b มันจะจบอย่างนี้ โครงสร้างสุดท้าย เราก็มาดูถ้าโครงสร้างอย่างนี้จบสุดท้าย มันไม่รู้จะไปไหนตัดก็ตัดไม่ได้แล้วตรงนี้ แล้วก็มาคืนกลับพอมาคืนกลับ <coughs> หัดเอาโครงสร้างมาวางแล้วก็คืนกลับ A คืออะไร A คือตัวนี้ ใช่ไหม A เราก็คือ ว่าไปก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2นี่ a กำลังสองถ้าทั้งหมดยกกำลังสองอีกเนี่ยเข้าสู่ข้อ3 a กำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ตัดแสดงว่าเหลืออะไร a กำลังสองบวกหนึ่ง เนี่ยสามารถไต่ก็กลายเป็นอะไร2 x กำลังสองบวก1บวกกับ b กำลังสองอันไหนคือ b นี่คือ b ใช่ป่ะนี่คือ b ยกกำลังสองเหมือนเดิมก็เป็นอะไรบวกด้วย x กำลังสองลบ1ส่วนด้วย พอเห็นตรงนี้โครงสร้างนี้เรารู้แล้วย้อนกลับไปได้เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสอง เมื่อกี้ a กำลังสองแค่นี้ a กำลังสองส่วนด้วยเท่าไหร่ a กำลังสองก็ส่วนด้วย x กำลังสองบวก1ลบ b กำลังสองลบอะไร ลบ x อย่าลืมตรงนี้ นิยมกำลังสองได้ x กำลังสองลบ1ลบลบก็เป็นบวก1ย้อนกลับได้ละ เป็นอะไรสมบัติตัดออกนี่เป็นอะไร นี่ตัดออก ไหนช่วยครูเช็คหน่อยตอนนี้ต้องเท่าไหร่ x กำลังสองถูกไหม x กำลังสอง วันนี้หมด ตัดอันนี้เป็นเท่าไหร่สองข้างบนก็เหลืออะไร2 x กำลังสอง x กำลังสองก็เป็น2ก็เป็น 2x กำลังสองหรือไม่ก็ 4x ยกกำลังสองข้างล่างเท่าไหร่ ส่วน2อาทรได้ก็เท่ากับ 2x ยกกำลังสอง มีคำตอบไหมลองมาไล่ดูอ้าวมีอีกข้อ4นี่คือลักษณะการไล่โครงสร้าง
แล้วเราทำอะไร
นี่คือการไล่โครงสร้างถ้าสามารถบังคับให้สู่โครงสร้างแบบรูปแบบง่ายๆก็จะเล่นง่ายขึ้น